วันนี้วันจันทร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง สีมงคลวันนี้นะคะ ถ้าต้องการความสดใส ความมีเสน่ห์ วันนี้ใช้เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินค่ะ ส่วนใครที่ต้องการโชคลาภเงินทอง ใช้สีเขียวนะคะ ใช้ได้ทุกเฉดค่ะ หรือถ้าใครที่ดูดวงกับอาจารย์แล้ว ใช้สีเขียวไม่ได้ วันนี้อาจจะใช้เป็นสีส้ม สีน้ำตาล หรือว่าสีอิฐแทนได้ค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ก็คือสีแดง ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดหัวใจ แล้วคอมเมนต์มาคุยกับอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ